ก็สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมารับชม Ford Ranger บรรทุกปาล์มกันอีกแล้วนะเขารอบรรทุกปาล์มสักที เป็นยังไงนะเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนรับชมกันได้เลยนะครับ ครับก็มาบรรทุกปาล์มกันนะ แล้วเช่นเคย <coughs> โชเฟอร์นี่มันขับเร็วซะเหลือเกินนะ เออ ไม่รู้กล้องจะไหวหรือเปล่านะโอเค ไปกัน ก็สุราเจ็ดนะแปลงนี้ แปลงแรกๆที่เราต้องแทงเลย ไป ไป ฮะ ลุดรูดแล้ว เออ ลืมทอดเลย อาจจะเบียนหลุดกันเลยทีเดียวเชียวนะเมื่อวานไปผ้ากับทางปาล์ม อยู่ในรถเลยเอาออกแล้วไป พูด ไป ไป ไม่ค่อยมีเลย โอ้โหแม่เจ้าไม่มีเลยครับแถวนี้ ไปไป ก็เป็นธรรมดา นะ ปาล์มแพงเนี่ยราคา ดีผลผลิตก็ ไม่มีเป็นธรรมดา ก็ ต้องทำใจ ใครทำให้มันออกช่วงราคาแพงๆได้มันก็ก็ดี ถือว่าได้กำไร น่าจะทำปาล์มเนี่ย ใช่ โคตรเทพเลยโชเฟอร์เนี่ย อุ้มลูกไปด้วยขับรถด้วยนะแม่เจ้ามีที่ไหนครับเนี่ย มีที่นี่ที่เดียวนะ โคตรฝีมือ โคตรเซียนกันเลยทีเดียวเชียวนี่ป้ายทะเบียนเรา แตกซะแล้ว รถใช้งานนะต้องทำใจ แตกบ้างถลอกบ้างบุบบ้างนะ ไป ถ้าซื้อมาแล้ว ใช้อย่างระมัดระวังก็ไม่บุบนะ แต่นี่เราใช้ในสวนนะ มันก็ต้องบุบมั่งนะไป ไม่มีเลยเหรอแถวนี้ ไม่มีครับ ก็อาจจะไม่ค่อยได้ดูรถเต็มๆไม่ได้ดูรถเต็มๆนะ ก็ขออภัย นะ บังนูบังนู ปาล์มหายไปไหนครับนี่ ไม่มีเลยนะ หกแถว อะไรครับนี่ อาจจะรอบหน้า ไม่มีเลย หายไปไหนวันไม่เนี่ยปาล์ม นี่จะใกล้จะเจ็ดบาทแล้วนะเนี่ยไม่มีเลย บ้าบอจริงๆเลยทีเดียวเชียว ขนาดใส่ปุ๋ยแล้วนะเนี่ย อ๋อ ไม่มีเลยเนาะ ครับเริ่มแทงทลายออกมาแล้วนะ พันธุราชเจ็ดนะปกติมันน่าจะดกกว่านี้นะ แต่ว่ามันก็ ขาดเยอะเหมือนกันนะปักกอไว้เยอะ นี่ขนาดใส่ปุ๋ยแล้วนะเนี่ย ไป เงียบเมล็ด ก็ใหญ่ดีนะสุราษฎร์เจ็ด ฝั่งนู้นไม่มีเลย ไป โอ้โหโล่งโจ้งกันเลยทีเดียว ไม่มี ไม่มีเลย อะไรกับเนี่ย หมดแล้ว โอเค นะได้แค่นี้เองนะ ที่กี่ไร่วะเนี่ย โอ้โหโคตรน้อยกันเลยทีเดียวจ้ะ นะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้กันกล้องก็อาจจะสั่นบ้าง ก็ขอไปนะครับเพราะว่ามันได้แค่นี้จริงๆนะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวอัปเกรดนะ ก็ถ้าคนดูเยอะๆนะมันต้องอัปเกรดนะแต่ถ้าคนดูน้อยก็เรื่อยๆไปก่อน โอเคถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะให้ช่อง Gun gulf ลูกชาวสวนด้วยนะแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ Ford Ranger บรรทุกปาล์ม ก็จบไว้แค่นี้นะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม